ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามชมคลิป Tana on tour นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาดูสถานการณ์การสู้รบหน่อยนะครับก็คือ เปิดฉากสู้รบกันแล้วครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ช่วงเช้านะครับ ถ้าเราดูจากเหตุการณ์แล้วเรามาวิเคราะห์ดูน่าจะเป็นปฏิบัติการขับไล่ ทหารเขมรผู้บุกรุกเข้ามาในดินแดนไทยนะ เพราะว่าหนึ่งช่วงเช้านะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ที่หลังจากที่ทหารนะครับของฝั่งไทยเหยียบกับระเบิดนะครับ บาดเจ็บสาหัสหนึ่งท่านแล้วก็หนึ่งนายแล้วก็ แล้วก็อีก สี่ห้า ท่านได้รับบาดเจ็บตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พอวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ช่วงเช้าทหารไทยได้ตึงแนวลวดหนามนะครับ ตึงแนวลวดหนามไว้ตรงบริเวณปราสาทตาเมือนธม เพราะฉะนั้น ทำให้ ฮุนเซนออกมาท้าทายฝั่งไทยบอกว่า ออกมาท้าทายบอกว่าอยากจะลองดูว่า ภายในเวลาสามวันเนี่ย กองทัพภาคสองเนี่ยจะอะไรครับจะ ขับไล่ทหารเขมรได้หรือเปล่าหรือว่าจะยึดคืน จะยึดคืน ดินแดนได้หรือเปล่าก็ออกมาท้าทายนะฮุนเซนท้าเลย ออกมาท้าเลยนะครับลักษณะนั้น เพราะฉะนั้นนะจึงเกิดปฏิบัติการขึ้นมานะครับช่วงเช้า เมื่อ เมื่อมีการวางลวดหนามไว้ปิดกั้นตาเมือนธมเหมือนปฏิบัติการยึดคืนตาเมือนธมแหละอะไรประมาณนั้นนะ ทำให้เขมรทหารเขมรก็ไม่พอใจนะครับ ในส่วนของ ฮุนเซนก็เตรียมปฏิบัติการทางทหารนะครับตลอดแนวชายแดนเลยนะครับอันนี้ก็ช่วงเช้าบริเวณตาเมือนธมก็จะมีโดรน ของทหารนะ ของทหารกัมพูชามาลาดตระเวนสอดส่องดูนะ เพราะนั้นช่วงเช้านี่แหละครับเป็นจุดประเด็นสำคัญที่เกิดการปะทะกัน ในรายงานบอกว่าทหารกัมพูชาพยายามที่จะบุกเข้ามานะครับบุกเข้ามาถึงแนวลวดหนามนะครับ และในรายงานบอกว่าทหารกัมพูชาเริ่มเปิดฉากยิงอันนี้นะก็คือในรายงานนะครับ ก็คือไม่รู้ล่ะใครยิงก่อนใครยิงหลังไม่รู้ล่ะแต่มันเกิดการปะทะกัน บริเวณ รั้วลวดหนามตรงบริเวณปราสาทตาเมือนธมลักษณะนั้นก็คือเป็นการ คือพูดง่ายๆว่าไทยพยายามที่จะปิดกั้นและ ยึดคืนตาเมือนธมปฏิบัติการยึดคืนแผ่นดินไทยแหละพูดง่ายๆนะก็นี่แหละก็ เขมรก็มีการออกมารายงานข่าวเหมือนกันนะครับว่า ในเพจ Facebook ต่างๆของเขมร ช่วงเช้าก็บอกว่าสยามนะทหารไทยใช้ ลวดหนามนะครับปิด ปิดดินแดนของกัมพูชาบ้างงั้น ก็คือปิด ทางเข้าของ ปราสาทของเขมรว่างั้นนะเขมรก็บอกว่าไทยน่ะไปปิดปราสาทของเขมร เพราะนั้นทหารก็เลยจำเป็นที่ต้องเคลื่อนนะครับเคลื่อนเข้าไปทหารเขมรก็เคลื่อนเข้าไป บริเวณขดลวดอ่าบริเวณไม่ใช่ขดลวดนะบริเวณลวดหนามนั่นแหละที่ถูกทหารไทยปิดไว้ ก็เลยเกิดการปะทะกันอ่าในกัมพูชาบอกว่า ไทยนะเป็นยิงก่อนว่างั้นเออยิงเขมรก่อนแต่เขมรทหารเขมรน่ะ เออใช้เรียกว่า ใช้ในการป้องกันตัวเองว่างั้นนะเออก็ออกมาอ้างอันนี้นะก็คืออันนี้คือจุดเริ่มต้น ที่มีการปะทะกันก็คือปะทะกันตรงตาเมืองธมนี่แหละนะ โดยการทหารไทยก็เอาลวดหนามไปตรึงไว้คือพูดง่ายๆเหมือนจะทำด่านนะ เหมือนจะทำรั้วลวดหนามไม่ให้ทหารเขมรเข้ามาก็ตรงนั้นก็ ทหารสองฝ่ายก็แตกตื่นวิ่งเข้าไปจับอาวุธกันทั้งสองฝั่ง ทหารไทยก็วิ่งกลับมาเอาอาวุธทหารเขมรก็วิ่งกลับไปเอาอาวุธปืน เพราะมันจะมีบางส่วนที่ตึงกำลังกันอยู่มันยังไม่มีอาวุธใช่ไหมนะครับตรงบริเวณที่นักท่องเที่ยวที่เขา เดินขึ้น เที่ยวไปเที่ยวมาตรงบริเวณฝั่งกัมพูชานั้นก็ยังไม่มีทหารก็จะตึงกำลังกันอยู่เฉย จุดนี้ก็ วิ่งไปเอาอาวุธอะไรประมาณนั้นนะอันนี้ก็คือสาเหตุนะครับก็นี่แหละ ในส่วนของเหตุการณ์การปะทะกันรายงานนะครับการปะทะบริเวณช่วงเช้าวันที่ยี่สิบสี่นะครับก็ ประมาณสักเจ็ดโมงนะเจ็ดโมงครึ่งก็หน่วยเฉพาะกิจดูแลพื้นที่ปราสาทแต่มณฑลรายงานว่าได้ยิน เสียงโดรนนะได้ยินเสียงโดรนบินเข้ามาบริเวณฝั่งไทยนี่แหละ เหมือนมาลาดตระเวนนะครับลักษณะนั้น ก็ได้ยินแต่เสียงนั่นแหละนะครับก็บินอยู่เหนือบริเวณปราสาทแต่มณฑลแล้วก็มีการสอดส่อง แต่ว่าถ้าเรามองด้วยสายตาเราก็จะมองไม่เห็นนะอันนี้ก็นี่แหละ แล้วก็ ในแนวลวดหนามแล้วก็พบกำลังกัมพูชาจำนวนหกนายพร้อมอาวุธปืนนะประจำอยู่ตรงรั้วลวดหนามมาแหละ เป็น อาร์ พี จี เดินเข้ามาใกล้แนวลาด ใกล้แนวลวดหนามบริเวณด้านหน้าฐานปฏิบัติการของไทย ไทยจึงตะโกนออกไปช่วงแรกก็ไทยก็ตะโกนออกไปแหละตะโกนเจรจากันไปว่าอย่าอย่าล้ำเข้ามานะไม่ให้เข้ามาอะไรประมาณนี้ ก็เลยเกิดเจรจาก็เลยเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งและยกระดับสถานการณ์ โดยฝ่ายไทยเฝ้าระวังตลอดเวลาชายแดนเพื่อเตรียมรับสถานการณ์อย่างไรก็ตามเมื่อเวลาประมาณ สองโมงยี่สิบ ฝ่ายกัมพูชาได้เปิดฉากยิงเข้ามาอย่างนั้นก็ สองโมงยี่สิบ ก็ได้เปิดฉากยิงเข้ามาบริเวณตรงข้ามฐานปฏิบัติการทางทิศตะวันออกของปราสาทตาเมือนในระยะประมาณสองร้อยเมตร ก็คืออันนี้ก็คือเป็นจุดเริ่มต้น หลังจากนั้นก็มีการสู้รบกันตลอดแนวเลยนะครับสู้รบกันตั้งแต่นู่นเลย ไล่มาตั้งแต่เขาพระวิหารขึ้นมานะครับทหารไทยก็นำรถถังขึ้นไป ขับไล่ทหารเขมรขึ้นมาแล้วก็ตรงบริเวณภูมะเขือนะครับ ก็มีการยิงสกัดทำลายกระเช้าของทหารเขมรที่ ส่งเสบียงส่งกองกำลังก็ทำลายป้ายทำลายไปในระดับหนึ่งเหมือนกันตรงบริเวณแล้วก็ อีกหลายฐานนะช่องทางอานม้าช่องอะไรก็แล้วแต่นะครับก็อีกก็คือตลอดทั้งแนวชายแดนในตั้งแต่ช่วงเช้า มีการสู้รบกันมาแต่ในส่วนของตาเมืองถมยังตรึงกำลังกันอยู่นะช่วงเช้ายังไม่ทำอะไร แต่ที่ปฏิบัติการแรกก็คือนู่นเลยอยู่ที่ เขาพระวิหารนู่นเลยนะครับมีการยึดวัดแก้วอ่าคืนนะครับไทยก็เข้ามายึดพื้นที่ได้หลายจุดตรงนั้นนะครับ ลักษณะนั้นอันนี้ก็นี่แหละ อันนี้ก็คือ ช่วงเช้าก็ฮุนเซนก็ออกมาอ้างว่าโดนไทยลุกรานออกมาร่อนจดหมายบอกว่าไทยลุกรานไทย เอ่อเปิดฉากยิงก่อนว่างั้นนะก็อ้างจดหมายถึงยูเนสโกนะครับบอกว่าไทยลุกรานนะไทยเปิดฉากยิงก่อนแต่ว่าไทยก็อะไรครับ เอ่อเรียกทูตหกสิบกว่าประเทศเข้ามาประชุมสถานการณ์แจ้งสถานการณ์นะครับบอกว่าเขมรเนี่ยยิงก่อนและล่าสุดนะครับ จังหวะที่ปะทะกันนะครับ ทหารเขมรใช้ ใช้อาวุธปืนนะครับใช้จรวดนะครับยิงถล่มฝั่งไทยนะครับ ไปถูกอะไรครับถูกโรงพยาบาลถูกเซเว่นถูกอะไรต่างๆนะทำให้ผู้ที่บริสุทธิ์หรือว่าประชาชนทางฝั่งไทยเสียชีวิตไปเกือบสิบกว่าคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยิงถูกอะไรครับยิงถูกปั๊มน้ำมัน ยิงอะไรครับยิงถล่มโรงพยาบาลอย่างเงี้ยถือว่าผิด ผิดกฎทุกอย่างเลยนะครับการทำอย่างเงี้ยถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องนะครับ ผิดกฎหมายไม่ว่าจะเป็นกฎหมายระหว่างประเทศไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆถือว่าการพฤติกรรมเหล่านี้มันไม่สมควรที่จะมาทำ สิ่งเหล่านี้นะครับ ผู้นำเขมรหรือว่าผู้นำกองทัพต้องออกมาดูแลต้องออกมารับผิดชอบนะครับสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นนะครับ ทำให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์เขาบาดเจ็บล้มตาย ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลโรงเรียนอย่างเงี้ย ปั๊มน้ำมันก็ถูกถล่ม โรงเรียนนะครับหมู่บ้านต่างๆนะครับที่อยู่ตามห่างจากพื้นที่สู้รบไปสิบกิโลเมตรเนี่ยนะครับทางจังหวัดสุรินทร์ทางอันน่ะลักษณะนะครับ ถูกถล่มเลยนะครับทำให้คนบาดเจ็บล้มตาย ในส่วนของคนไทยนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เขมรมัน ผิดมนุษยธรรมผิดหลักมนุษยธรรมนะพวกนี้นะครับลักษณะนั้นนะ อันนี้ก็สิ่งเหล่านี้มันก็เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ฮุนเซนก็ออกมาโต้ข่าวนะออกมาโต้ข่าวว่าไม่ได้หนีไปจีนหรอกว่าอย่างนั้นนะแต่จากข่าวล่าสุดเขาบอกว่าเครื่องบินที่ฮุนเซนบินไปนะไปลงอยู่ที่ เกาหลีใต้ว่างั้นแต่ว่าฮุนเซนก็ออกมาปรากฏตัวนะ บอกว่าฮุนเซนยังอะไรครับ บังคับบัญชาการรบอยู่ว่าอย่างนั้นฮุนเซนบอกไม่หนีไปไหน ยังบังคับบัญชาการรบอยู่ควบคุมการรบอยู่กับรัฐมนตรี กระทรวงกลาโหมรัฐมนตรีของฮุนมาเน็ตนั่นแหละก็ควบคุมการรบอยู่ว่างั้นแล้วก็โชว์ภาพออกมา ก็มีการโชว์ภาพออกมา นอกจากนั้นฮุน ฮุนเซนก็ยังได้กล่าวคำอ้างของผู้บัญชาการภาคสองกองทัพภาคภาคที่สองว่าที่เคยเตือนว่า จะโจมตีกัมพูชาโดยใช้เวลาเพียงสามวันอย่างนั้นนะเออ โดยระบุว่าผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่างั้นฮุนเซนก็บอกอยากรู้ท้าทายเหมือนกันไอ้ สามวันของเขาเนี่ยเออมันคุยหรือเปล่าอย่าอย่าคุยอย่าขี้คุยว่างั้นบอกว่าไทยอย่ามาขี้คุยว่า จะโจมโจมตีเขมรภายในสามวันนะว่างั้นนะ ผมอยากรู้จักยุทธศาสตร์สามวันของเขาเหมือนกันว่างั้นนะก็ฮุนเซนก็ออกมาเนี่ย การนำเสนอเรื่องราวที่ข่าวที่มันโกหกอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่ตลกว่างั้นนะ เออก็มาดูถูกว่าไทยไม่สามารถทำได้หรอกที่จะโจมโจมตีเขมรภายในสามวันนะแล้วก็ ฮุนเซนก็โกหกต่อไปเถอะไอ้พวกคนไทยพวกนักข่าวไทยว่างั้นนะแล้วก็ ฮุนเซนก็ปิดท้ายข้อความประโยคว่า เอ่อ don't not Thai to me ว่างั้นนะฮุนเซนก็บอก don't not Thai to me ถ้างานนี้เขมรแพ้นะครับ ฮุนเซนก็ถือว่าเป็นเฉลยสงครามนะบอกไว้ก่อนนะ ฮุนเซนฮุนมาเน็ตนี่ไม่มีที่อยู่นะครับคุณเป็นเฉลยศึกนะบอกไว้ก่อนนะอย่าอย่าอย่าทำเป็นเล่นไปนะ ถ้าทหารเขมรเอาไทยไม่อยู่นะครับ ฮุนเซนนี่ถือว่าเป็นเฉลยเลยนะ ต้องหนีออกนอกประเทศนะครับผมบอกไว้ก่อนนะ เออนะครับอันนี้ผมขอเตือนไว้ก่อนถ้าเอาไทยไม่อยู่เนี่ย ถ้าปราบไทยไม่ลงเนี่ย ถ้าเขมรเพียงพล้ำเนี่ยคนจะมาเดินลอยหน้าลอยตาเป็นนายกเป็นผู้นำสสสวได้ไหมวุฒิสภาได้ไหมครับไม่ได้นะครับบอกไว้ก่อนนะ เป็นเฉลยสงครามนะคุณฮุนเซนคุณฮุนมาเน็ตคุณจำไว้นะครับ บอกไว้ก่อนนะถ้างานนี้คุณแพ้ไทยเนี่ยอย่าทำเป็นเล่นไปนะผมบอกไว้ก่อนนะ การสงครามการสู้รบเนี่ย เออคุณแพ้ได้นะครับคุณจะคุณต้องไปหลบซ่อนๆอยู่ต่างประเทศแหละ อันนี้ผมผมขอเตือนไว้นะอย่าท้าทายนะครับอันนี้นะปฏิบัติการคนไทยนี่แหละนะ ก็ล่าสุดกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็แจ้งยอดแถลงยอดเหตุปะทะไทยกัมพูชาพลเรือนนะครับเสียชีวิตสิบเอ็ดคนก็คือชาวบ้านนะครับ เสียชีวิตสิบเอ็ดคนแล้วก็ ทหารเสียชีวิตหนึ่งนายนะครับแล้วก็บาดเจ็บแปด ชาวบ้านก็เสียชีวิตสิบเอ็ดแล้วก็ บาดเจ็บสามสิบห้าคนนะนี่ก็ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่นะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ออกแถลงการประณามการโจมตีของกองกำลังกัมพูชาอย่างรุนแรงเลยนะว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีการโจมตีโรงพยาบาลพนมดงรักเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษานะที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยว่าอย่างนั้นนะ ก็ ถือว่าเป็นพื้นที่พลเรือนตามแนวชายแดนซึ่งส่งผลให้เกิดความสูญเสียครั้งใหญ่ของไทยเลยแหละครับนะ ทำให้ คนป่วยต้องอพยพนะครับอพยพมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วนะช่วงนี้ครับอพยพออกจากพื้นที่เป็นแสนแล้วนะครับ ก็เกิดความสูญเสียครั้งใหญ่เลยนะอันนี้นะก็นี่แหละ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็แสดงความเสียใจและเศร้าสลดอย่างสุดซึ้งต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยระบุว่าการคุกคามอธิปไตยและเหยียบย่ำคุณค่าความเป็นมนุษย์อย่างร้ายแรงว่าอย่างนั้นนะฮุนเซนน่ะ มันมัน เอ่อเรียกว่าโจมตีพลเรือนโจมตีปั๊มน้ำมันโจมตีตลาดโจมตีร้านค้าหรือแม้แต่เซเว่นอย่างเงี้ย ก็ถูกแรงระเบิดคนเสียชีวิตทันทีก็ สามสี่ คนนะนะพ่อแม่ลูกอย่างเงี้ยครับ ดูแล้วมันก็เป็นภาพที่น่า สลดหดหู่เหมือนกันนะเอ่อบ้านคนบ้านเรือนก็ พังกระจายนะครับก็คือแหลกสลายไปเลยก็มีนะครับอันนี้นะก็คือนี่แหละผลงานของฮุนเซนนะ ความสามารถของฮุนเซนมันมันทำอะไรได้ครับ โจมตีได้แต่ประชาชนไงฮุนเซนนะครับเออทหารเขมรมันมันทำอะไรไม่ได้หรอกครับมันทำได้แต่โจมตีประชาชน ไอ้ทหารเขมรนะครับ เป็นลักษณะนั้นแต่เราเนี่ยต้องโจมตีเฉพาะจุดกองกำลังทหารเท่านั้นเพราะนั้นงานนี้ก็คือเป็นการผลักดัน ผลักดันเขมรให้ออกจากพื้นที่ผลักดันเขมรจากช่องบกออกมา ขับมันออกมา ปราสาทแตมนทมก็ผลักดันมันออกมา ตรงที่ เอ่อเอ่อปราสาทเขาไอ ตรงบริเวณไอ ตรงบริเวณเขาพระวิหารก็ตรงไหนที่เขมรยึดไว้ก็เราก็ผลักดันออกมาอันนี้นะครับก็เป็นลักษณะนั้นเนี่ยจังหวัดสุรินทร์ก็นี่แหละ สรุปผู้ยอดเสียชีวิตและบาดเจ็บจังหวัดสุรินทร์ประชาชนเสียชีวิตสองรายนะเด็กแปดขวบหนึ่งรายด้วยนะ เออแล้วก็บาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายแล้วนั้นจังหวัดสุรินทร์นะครับอันนี้นะก็ จังหวัดอุบลราชธานีประชาชนเสียชีวิตหนึ่งรายและบาดเจ็บสี่รายนะครับจังหวัดศรีสะเกษประชาชนเสียชีวิตแปดรายเยอะสุดเลยนะศรีสะเกษนะครับเห็นไหมครับ ผู้เสียชีวิตมีแต่ประชาชนผู้บริสุทธิ์เลยนะอันนี้เนี่ยนี่นี่คือผลงานของ เป็นอาชญากรสงครามไปแล้วนะฮุนเซนเนี่ยฮุนมาเน็ตฮุนเซนนี่เป็นอาชญากรสงครามไปแล้วนะครับ อ้างว่าปกป้องแผ่นดินเขมร <laughs> อ้างว่าปกป้องแผ่นดินเขมรแต่ว่าพฤติกรรมที่มันทำน่ะนะครับ เวลามัน เอ่อมันทำมันยิงมันทำร้ายผู้คนน่ะพฤติกรรมพฤติกรรมเยี่ยงโจรเลยนะครับอย่างเงี้ย ถือว่าเป็นอาชญากรสงครามอย่างนี้นะครับก็คือ ต้องถูกประณามนะสิ่งเหล่านี้เพราะนั้นเนี่ยถ้าแพ้ไทยเนี่ย คือ ต้องหลบซ่อนเลยแหละครับเออ ฮุนเซนนี่ต้องหลบแล้วนะ เป็นอาชญากรเลยนะครับถ้าแพ้ไทยเนี่ย ไม่สามารถที่จะมาเสนอหน้ารับตำแหน่งใดๆได้เลยนะครับเนี่ยลักษณะนั้นนะ บุรีรัมย์ก็ประชาชนก็ได้รับบาดเจ็บนะครับ ก็รวมแล้วประมาณเสียชีวิตก็ประมาณแปดรายนะเออ แปด แปดเก้ารายขึ้นไปนะครับในส่วนของประชาชนก็ถือว่านี่แหละ ถือว่าเป็นการนะ เป็นการจงใจยิงอาวุธใส่สถานพยาบาลหรือเป็นการกระทำที่ข้ามเส้นแบ่งความเป็นมนุษย์และเข้าข่าย อาชญากรรมสงครามเพราะนั้นฮุนเซนนี่เข้าข่ายอาชญากรนะเป็นทำการอาชญากรรมสงครามนะครับ ตามอนุสัญญาเจนีวาฉบับที่สี่มาตราสิบแปดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเก็บหลักฐานไว้แล้วก็ยื่นต่อ ยูเนสโกหรือว่ายื่นต่อศาลโลกหรืออะไรก็แล้วแต่นะผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย ฮุนเซนเนี่ยทำอย่างเงี้ยนะครับถือว่าผิดอนุสัญญาเจนีวานะครับ ถือว่าเป็นการใช้อาวุธที่รุนแรงนะยิงใส่บ้านเรือนประชาชนยิงใส่โรงพยาบาล ยิงใส่ตลาดทั้งที่มันห่างกันเป็นสิบกิโลนะ ยิงใส่ตลาดทำไมมันถึงแม่นขนาดนั้นนะไปตกกลางเซเว่นไปตกโรงพยาบาลไปตก บ้านเรือนประชาชนขึ้นมาอย่างนั้นนะครับ ถือว่าเป็นอาชญากรรมนะครับเป็นอาชญากรรมสงครามนะครับลักษณะนั้นนะ อย่างเงี้ยก็ต้องถูกประณามแล้วก็ถูกส่งตัวขึ้นศาลแน่นอนเนี่ยนะครับ ลักษณะนั้นก็ นี่แหละ ปฏิบัติการนี้ก็ผบ.ทบ.เปิดเผยเปิดปฏิบัติการยุทธบดินทร์นั่นเองอันนี้นะก็นี่แหละก็คือ ทวงคืนดินแดนไทยนี่แหละขับไล่ผู้รุกรานนะครับอันนี้นะก็คือเป็นยุทธวิธีแหละ ก็ไม่ว่าจะเป็นภาคพื้นดิน อ่านะครับภาคอากาศไม่ว่าจะเป็น เอฟ สิบหก ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่กิฟเทนณเวลานี้นะครับ เอฟ สิบหก ก็บินไป สามสี่ รอบแล้วนะ บินไปทิ้งบอมทิ้งอะไรนะครับ สามสี่ รอบแล้วนะครับ อันนี้ก็คือสถานการณ์ล่าสุดที่เราก็เอามาพูดกันนะครับแล้วก็มาพูดกันนี่แหละอ่าคร่าวๆนะครับ ก็สรุปสถานการณ์ล่าสุดนะครับจากสรุปสถานการณ์จากกองทัพภาคที่สองเนี่ยนะครับก็คือช่องบก ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายก็ตึงกำลังกันอยู่นะช่องบกตอนนี้ตึงกำลังกันอยู่นะเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกา ช่องอานม้าก็ เอ สิบหก ทิ้งระเบิดนะครับอ่าทิ้งระเบิดใส่ฐานที่ตั้งของกัมพูชาก็กระแตก แตกกระเจิงเหมือนกันนะครับในในส่วนของช่องอานม้า แล้วก็พื้นที่ซัมเตกันทรลักษ์ใช้รถถังเข้าตีเพื่อยึดพื้นที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ จุดตรวจอ่าจุดตรวจการภูผีนะครับตรงข้ามปราสาทโดนตวนก็ เอ สิบหก นะครับใช้ เอ สิบหก ถล่มฐานทัพของเขมรอยู่ตรงนั้นนะครับช่องตาเท่านี่แหละครับ แล้วก็จุดตรวจการเขาสัตตาโสมตรงนี้นะครับก็ทำลายรถถังของกัมพูชาได้จำนวนสองคันนะสองคันตรงนี้แล้วก็เขาพระวิหาร วัดแก้วสิกขาคีรีสวาระก็ ใช้รถถัง ระดมยิงนะครับแล้วก็ส่งทหารราบเข้ายึดแล้วตรงนี้นะ ในส่วนของเขาพระวิหารนะครับแล้วก็ภูมะเขือปัจจุบันก็สามารถทำลายกระเช้า ส่งกำลังของเขมรได้แล้วอันนี้นะครับในในส่วนของภูมะเขือนะครับแล้วก็ เขาพระวิหารวัดแก้วอันนี้ก็ภูมะเขือปัจจุบันสามารถทำลายกระเช้าส่งกำลังได้บางส่วนก็ช่องจอมนะครับช่องจอมก็โจมตีกันไปมาอยู่ช่วงนี้นะครับ แล้วก็พื้นที่ปราสาทตาควายกัมพูชามีการวางกำลัง ฝ่ายไทยเข้าตีไปแล้วลอกที่สองแล้วนะครับแล้วก็พื้นที่ปราสาทตาเมืองทม ตอนนี้ล่าสุดก็มีการยิงกันแล้วนะยิงกันตอนกลางคืนเลยนะครับในปราสาทตาเมืองทมนะครับอันนะ ก็คือมีการ ยิงกันเรียบร้อยนะครับตาเมืองธม ก็สำนักข่าวต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นซินหัวนิวสำนักข่าวเป็นทางการที่เป็นกระบอกเสียงของรัฐบาลจีนรายงานชัดเจนว่ากัมพูชาเปิดฉากโจมตีไทยก่อน ทำให้ไทยต้องตอบโต้กลับซึ่งคลิปดังกล่าวก็รายงานเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพื่อสื่อสารให้กับชาวต่างชาติได้รับรู้ไม่ว่าจะเป็นสถานีของจีน สถานีข่าวของญี่ปุ่นหรือแม้แต่สถานีข่าวต่างประเทศ ของ The Guardian เว็บไซต์ข่าวรายใหญ่ของอังกฤษก็ขึ้นหน้าไลฟ์อัปเดตเลยเกาะติดสถานการณ์รายงาน สถานการณ์การปะทะกันระหว่างไทยและเขมรด้วยนะนะโดยมีการระบุชัดเจนว่าการโจมตีมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเกิดจากกัมพูชาเปิดฉากโจมตีเข้ามาในพื้นที่ของไทยนะอันนี้ก็ ก็ เสนอข่าวเป็นไปในทางทิศทิศทางเดียวกันนะครับ ในส่วนของ ผลของกระสุนปืน เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชาก็ถือว่าทำลายบ้านเรือนประชาชนนะประชาชน บาดเจ็บล้มตายไปจำนวนมากนะครับ กระสุน เอ็ม บี บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จากฝั่งกัมพูชาก็ตกใส่ปั๊มน้ำมันปตท.บ้านผือ นะครับแรงระเบิดทำให้ร้านสะดวกซื้อเสียหายอย่างหนักไฟลุกลามควันดำคลุ้งอันนี้นะก็ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตแล้วประมาณแปดรายและบาดเจ็บอีกสิบสี่รายนะครับ อันนี้นะครับฮุนเซนก็ออกมาไลฟ์สดนะครับเปิดโชว์รูมนะฮุนเซนก็เปิดวอร์รูมบัญชาการรบลั่นไม่ได้หนีไปไหนว่างั้นจวกยับ นักการเมืองนักข่าวไทยอย่ามาว่างั้นนะอย่ามาไทยกับกู <laughs> I don't I don't Thai to me ว่างั้นนะก็เต็มที่แหละงานนี้ฮุนเซนก็ บัญชาการเต็มที่ส่วนทหารเขมรก็ล่าสุดนะได้ยินเสียงเครื่องบิน เอฟ สิบหก ก็ ถึงกับต้องอมพระแล้วนะครับทหารเขมรนะต้องอมพระแล้วนะ อมพระท่องนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแล้วนะ ก็คือทหารเขมรก็ทำคลิปคือเริ่มกลัวแล้วบางคนชาวบ้านเขมรเนี่ย ได้ยินเสียง เอฟ สิบหก บินผ่านนี่ร้องไห้เลยนะครับ ถึงขั้นนั้นแล้วนะไอ้ไอ้ไอ้ประชาชนชาวเขมรนะอพยพเหมือนกัน แต่ว่าชาวบ้านได้ยินเสียง เอฟ สิบหก บินว่อนแถวชายแดนเนี่ยกลัวมากเลยกลัวเขาทิ้งระเบิดไง กลัวเขาบอมนะ <laughs> มันเป็นอย่างนั้นอันนี้ก็คือทำให้ประชาชนนี่ตกอกตกใจแล้วนะครับอันนี้นะ ลักษณะนั้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเอาข่าวข่าวมาเนี่ยมาพูดคุยกันนะครับเอาพูดมาพูดคุยกัน เล็กๆน้อยๆนะสำหรับสถานการณ์เพราะนั้นเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นการท้าทายของฮุนเซนบอกว่าไม่กลัวหรอกแล้วก็เป็นไปไม่ได้ว่าทหารไทยจะปฏิบัติการแค่สามวันจะขับไล่ทหารเขมรออกมาตามแนวชายแดน ฮุนเซนไม่เชื่อนะครับเออฮุนเซนไม่เชื่อกองทัพภาคที่สอง ซึ่งเขาบอกว่าจะปฏิบัติการปิด อะไรครับ ปิดปราสาทนครธมยึดคืนปราสาทนครธมปิดทางเข้าออกนะ ฮุนเซนก็ไม่เชื่อนะครับเพราะนั้นก็เลยเกิดเหตุลักษณะก็เลย ฮุนเซนก็ปฏิบัติการรบเองเลยนะอันนี้นะก็ ก็ถ้าฮุนเซนแพ้งานนี้ก็เป็นอะไรครับ อาชญากรสงครามนะเอออยู่ไม่ได้แล้วนะครับผมบอกไว้ก่อนนะแล้วก็ สิ่งที่ฮุนเซนทำสิ่งที่ทหารเขมรทำนี่ถือว่า มันอัปยศอดสูมาก เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าไปทำร้าย ไปยิงไปทำร้ายชาวบ้านตาดำๆในฝั่งไทยเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัส ไปถล่มโรงพยาบาลไปถล่มปั๊มน้ำมันไปถล่ม บ้านเรือนประชาชนอย่างเงี้ย ผมว่ามันไม่ได้มันไม่ได้บังเอิญหรอกเพราะว่ามันเป็นการจงใจมากกว่านะเสียงเหล่านั้นนะครับ ก็ยังไงก็เอาใจช่วยเหลือทหารที่อยู่แนวหน้าแล้วก็ผู้บาดเจ็บด้วยนะครับ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกท่านเลยเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยเจอครั้งต่อไปนะครับผมครับสวัสดีครับ
คุณที่รับชมคลิปครับ และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ครับพบกับคลิปดีๆที่ช่อง Tana on tour ครับขอบคุณมากครับ